สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรวันนี้เราจะทำคั่วแห้มหมูนะครับ บางคนมาชอบกินไก่วันนี้เราทำหมูนะครับ ครับเราทำหมูแบบ ติดซี่โครงนะครับติดมันหน่อยนะครับ นี่ทำคั่วแห้มนะครับ เครื่องทำน้ำพริกนะครับก็มีนะครับ หอมแดงนะครับกระเทียม มีข่านะครับตะไคร้เปลือกมะกรูดนะครับ มีรากผักชี กระชายนะครับขมิ้นนะครับผม นี่เป็นพริกแห้ง นี่เป็นเครื่องเทศนะครับพวก บะแคน จันหอมนะครับดีปีนะครับ ต้องใส่ตัวนะครับ แล้วก็มีนะครับกะปินะครับผม ขอบคุณแฟนคลับนะครับ คุณพัชรพรนะครับกดส่งมาให้ซับบุรีเนี่ยนะครับกดส่งมาให้ลูกกรุงเทพมา <laughs> ตอนนี้ชีวิตก็มันออกมาทำกับข้าวนะครับ ขอบคุณจะนักครับผม ผักที่เขาจะใส่นะครับ จะมีผักชีฝรั่งนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ เป็นนี่ขาดบ่ได้นะครับคำคั่วแห้งมันต้องมีนะครับผงกะหรี่นะครับ1 ซอง ผักนะครับก็มี จันจ้อนะครับหรือใบยี่หร่าเนี่ยนะครับ ต้องมียอดกุศลอ่อนนะครับ แล้วก็มีกะเพรานะครับกะเพราต้องใส่ตัวเพิ่มความเผ็ด นี่ครับเครื่องแกงแฮมน้อยนะครับนี่นะครับ เวลาเราทำ คั่วแห้มนะครับไก่หรือหมูนะครับจะทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับหมูเขาติด ทำแบบ ซี่โครงติดหนังหน่อยนะครับ นี่ครับเราจะเริ่มทำน้ำพริกแล้วนะครับผมเอานี่เอาง่ายๆนะครับ วันนี้โนแอลกอฮอล์นะครับ <laughs> สินใหญ่สินหลวง ครับทำพริกเขาก็ใส่ไปเลยนะครับกระเทียมหอมแดง ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดนะครับ ใส่เครื่องเยอะๆหน่อยนะครับแค่คั่วแห้ม นะครับขมิ้น กระชายรากผักชี ครับ เครื่องเทศ นะครับนี่ มะแขวนดีปีนะครับจันหอม ถ้ามีเม็ดผักชีใส่ตัวก็ได้นะครับ มันจะโขลกนี่ให้มันละเอียด สักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอา พริกกับกะปิโขลกทีหลังนะครับผม ครับวันนี้เอาง่ายๆนะครับ โขลกได้พอประมาณนะครับเราก็เอาพริกใส่ลงไปนะครับ แต่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเครื่อง กับผักนี่ก็เผ็ดขนาดแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปใส่นักเยอะๆนะครับ ใส่กะปิลงไปนะครับ นะครับโอเคครับตำให้ละเอียดนะครับ ครับน้ำพริกนี่นะครับให้ละเอียดละเอียดหน่อย จะได้เข้าเครื่องนะครับเวลาเราไปผัด นะครับ เดี๋ยวสักกำเขาจะเอาไปพัดแล้วนะครับต้องไปพัดกับหมูกันนะครับทำคั่วแห้ง โอเคครับผม ครับน้ำพริกก็ได้แล้วนะครับ โอเคครับเขาจะเอาไป คั่วนะครับคั่วกับหมูนะครับ ครับตั้งกระทะ ใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับเขาจะคั่ว พริก ครับใส่ หมูเป็นน้อยน้ำมันพืชนิดหน่อยนะครับเปิดไฟอ่อนๆ ครับ วิธีทำคั่วแห้มหมูนะครับ ไม่ได้คั่วนะครับ ชอบเผ็ดใส่พริกเยอะหน่อยนะครับ <laughs> เครื่องเยอะ จะได้อร่อยนะครับ คั่วให้พริกนะครับให้มันหอมก่อนนะครับ ใส่อีกนิดนึงนะครับ นะครับคนให้ทั่วๆมันเครื่องมันหอมหอมก่อนนะครับค่อยใส่หมูลงไปนะครับ ครับของอร่อยต้องใจเย็นๆ นี่ครับ คั่วก่อนสักแป๊บ เนี่ยจะมาดูวิธีการทำนะครับ น้ำพริกมันหอมแล้วนะครับเราก็เอาเนื้อหมู นะครับเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปคั่ว เอาคนไปเรื่อยๆนะครับให้หมูมัน หดตัวนะครับให้เหมือนมันจะสุกก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับถ้าเติมน้ำมาเติมนิดเดียวนะครับ นี่นะครับมันคนเอานะครับผม ครับคั่วมันเหมือนเลยนะครับ <laughs> เริ่มจะหดตัวนะครับเราใส่ ตะไคร้นะครับ ใส่ลงไป เริ่มจะไหม้แล้วนะครับใช้มันคนเอานะครับ ใช้ไฟเหมือนต้องแห้งปานกลางนะครับ เอาน้ำปลานะครับ เทลงไปคั่วตัวนะครับ ในกระทะ อย่าไปใส่เยอะเกินนะครับมันจะเค็มเอา นี่ครับคั่วสักหน่อย ถ้าใครมาชอบเป็นติดมันนะครับ เอาแบบสามชั้นเอาแบบซี่โครงเลยก็ได้นะครับหรือเนื้อแดง แต่ว่าความอร่อยมันจะจางมันจะขาดไปหน่อย <laughs> มันต้องมี ติดมันเห็นหน่อยนะครับ นี่นะครับคั่ว แล้วสักกำเราจะเติมน้ำนะครับ ครับคั่วมันแห้งแล้วนะครับตอนนี้มันแห้งแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเมื่อใจคั่วแห้ง ใส่อีกนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอน้ำแห้งสักหน่อยนะครับเราจะ เอาเครื่องมาปรุงนะครับ นี่นะครับต้มไว้ก่อนสักกำ แล้วก็เตรียมผักนะครับ ครับนี่นะครับ เราให้มันเดือดสักกำให้น้ำมันแห้งสักน้อยนะครับ เราจะใส่ ผงกะหรี่นะครับลงไป สีท่าทางจะเผ็ดขนาดนะครับนี่นะ <laughs> เดือดแล้วนะครับเราใส่ผงกะหรี่ลงไปนะครับ มาใส่ฮดซองเลยนะครับ 2-3 บาท <laughs> คนให้เข้ากันนะครับนี่นะครับ โดนผงกะหรี่ไป กลิ่นหอมเริ่มออก คั่วให้มันเข้ากับผงกะหรี่สักกำนะครับให้น้ำแห้งอย่างน้อยนะครับ เราจะเติมผัก ลงไป ครับรอให้น้อยนะครับนี่นะครับเวลาทำ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับฉีกใบมะกรูดนะครับโรยลงไป นะครับ ผักนะครับ ก็มีผักยี่หร่าหรือผักจันจ่อ ครับต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะครับ ยอดโกสนนะครับ นี่นะครับใส่ไปเลย ใส่ผักเยอะๆหน่อยนะครับจะได้อร่อยอร่อย โดยเฉพาะยอดโกสนนะครับมันจะหวานยอดอ่อนมันนะครับ สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ นี่กะเพรา คนให้ ยุบลงไปเดี๋ยวรอให้กำ แล้วก็ใส่ ผงชูรส นะครับเป็นอันเสร็จพิธี นะครับ ทำง่ายนิดเดียวนะครับลองไปทำดู <laughs> แต่ก็ต้องมีบะแคนเนาะมีเครื่องเทศ นะครับคนสักกำ ใส่ ต้นหอมผักชีนะครับผักชีฝรั่งโรยไปตัวสักหน่อยเพิ่มความหอมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราคนสักกำให้มันยุบๆเดี๋ยวเราจะเอาตักไปชิมเลยนะครับแต่ชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสตัวนี้นะครับผม ผักสุกแล้วนะครับเราก็เติม ผงนัวนะครับลงไป หรือผงชูรสเนาะครับ คนนิดหน่อยนะครับผมพอผักมันสุกแล้วนะครับ โอเคครับได้แล้วครับคั่วแห้มหมูเฮานะครับ สูตรคั่วแห้มหมูนะครับทำง่ายๆ ครับผมปิดแก๊สนะครับ แล้วนะครับคั่วแห้มหมู <laughs> เราก็เอา ต้นหอมผักชีนะครับกับผักชีฝรั่ง โรยหน้าไปเห็นหน่อยนะครับ โอ้น่ากินขนาดนะครับเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะเอามาชิมกินกับข้าวนะครับวันนี้โนแอลกอฮอล์ <laughs> เข้าวันสาละ นั่งสักวันสองวัน <laughs> ผักตับนะครับครับผม กินกับข้าวอุ่นเนาะครับ ครับชีวิตคนบ้านนอกอยู่บ้าน <laughs> ก็ได้กินข้าวหมูเอี้ยนะครับ ถุง10 บาท <laughs> กินบ่พอเปลืองก็ได้นะครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยกินข้าวขยะใจมือนะครับ เนื้อข้าวอุ่นๆ หอม ผมกินเครื่องเทศนะครับเนี่ยนะครับผัก ผมก็ใช้ตัวนะครับ ผงกะหรี่นะครับ หอมมากๆ ผักก็ตึงกรอบตึงหวาน เรียบร้อยแล้วครับลองไปทำดูนะครับง่ายๆ ใครจะเข้ามาดูใหม่นะครับชีวิตคนบ้านนอก ครับชีวิตคนบ้านนอก FC ครับ มีกับข้าวตั้งเหนือเขานะครับส่วนมากนะครับ จะมีปนๆตั้งกลาง <laughs> เตือนมีแถวฝรั่งบนนะครับ <laughs> เอามาแจม เนี่ยอาศัยกุ๊กเอกนะครับทำ แต่ว่าชีวิตคนบ้านนอก มาทำได้แค่อาหารตั้งเหนือเขานะครับ อย่างไรผมครับวันนี้เอาสูตร อาหาร คั่วแฮมจิ้นหมูนะครับมาฝาก บางคนก็มาชอบกินไก่นะครับเนาะ หมูก็ทำระเบียบนะครับง่ายๆชอบว่าครับ ชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามผมครับชีวิตคนบ้านนอก กับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับขอบคุณครับ